เรื่องเจอดีในจังหวัดราชบุรี หนึ่ง วัดเขาเหลือ หากย้อนกลับไปเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน ศพของทหาร Ghost Army ได้ถูกส่งมายังวัดแห่งนี้ ซึ่งในขณะนั้นความเจริญยังเข้าไม่ถึง ทำให้วัดดูขลังและน่ากลัว ชาวบ้านแถบนั้นเล่าว่า วันดีคืนดี พวกเขาจะได้ยินเสียงการฝึกรบทหาร การเรียกแถวแว่วมา แต่ที่หดหู่ที่สุดกลับกลายเป็นว่า ได้ยินเสียงร้องไห้ของทหารเหล่านั้น พร้อมกับคำว่า พวกเขาอยากกลับบ้าน สอง สถานีรถไฟหนองประดก อำเภอบ้านโป่ง สถานีรถไฟแห่งนี้เป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของการสู้รบสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ฝ่ายญี่ปุ่นได้จับเชลยในศึกสงคราม เพื่อมาสร้างทางรถไฟสายมรณะที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งได้ใช้สถานีรถไฟแห่งนี้เป็นทางผ่านและหลายครั้งที่นำเชลยมาพักไว้ที่นี่ และสถานีแห่งนี้เคยโดนระเบิดจากฝ่ายสัมพันธมิตรด้วย ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ซึ่งวิญญาณผู้เสียชีวิตเหล่านั้นก็ยังวนเวียนอยู่ที่สถานีแห่งนี้ วันดีคืนดี คนแถวนั้นอาจจะมองเห็นขบวนเดินสวนสนามของเชลยศึกและทหารญี่ปุ่น สาม เขาแก่นจันทร์ สมัยก่อนเขาแก่นจันทร์ไม่มีประตูเปิดปิดขึ้นได้ทุกเวลา ในระหว่างทางขึ้นจะมีสิ่งปลูกสร้างอย่างหนึ่งนั่นคือ บ้านผู้ว่าหลังเก่าก่อนจะย้ายไปอยู่ริมแม่น้ำ ซึ่งหลังจากย้ายไปก็ไม่มีผู้ดูแลปล่อยให้รกร้าง จนกระทั่งมีคนไปผูกคอตายที่นั่น และมีเรื่องราวชวนขนลุกเกิดขึ้น เนื่องจากเป็นสถานที่เปลี่ยว จึงเข้าทางพวกหัวขโมย และพวกนั้นต้องวิ่งแผ่นออกมา เล่ากันว่าบางครั้งจะมีคนเห็นเงารางๆ เหมือนมีคนเดินอยู่บนจวน หรือไม่ก็ได้ยินเสียงตะโกนออกมา ไล่ให้ออกไปจากบริเวณนี้ สี่ วัดช่องลมสาขาสอง สำหรับถนนสายราชบุรีผาปก ในตอนกลางคืนถนนเส้นนี้เป็นทางที่เปลี่ยว ไม่ค่อยมีรถวิ่ง มีเรื่องเล่าว่านักท่องเที่ยวจากกรุงเทพกำลังจะไปหาที่พักที่ห่างจากตัวเมืองสวนผึ้ง ยามค่ำคืนพอผ่านถนนเส้นนี้ สังเกตข้างทางจะพบเห็นผู้หญิงไทย หน้าตาสวย ร่างเล็ก ผมยาวปะบ่า แต่งชุดไทยสีขาวขุ่นแบบมุกเหมือนนางรำในละคร เห็นผู้หญิงแต่ไกลในระยะไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย เมตร บริเวณทางวัดสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ เธอยืนกวักมือและโบกมือทำนองชักชวนให้เข้าไปในวัด พระที่จำวัดอยู่จึงสงสัยว่านักท่องเที่ยวเข้าวัดมาทำอะไรเวลาดึกอื่น เขาก็เลยว่ามีผู้หญิงกวักมือเรียกให้เข้ามา พอเดินตามหาผู้หญิงคนนั้นแต่กลับไม่พบตัว พระท่านจึงบอกว่าน่าจะเป็นนางตะเคียน พระจึงพานักท่องเที่ยวดังกล่าวไปที่ต้นตะเคียนยักษ์ เพราะเชื่อว่านี่เป็นที่สิงสถิตของนาง ห้า ผีกระสือที่หนองกลางแตงโพธาราม ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา ความเจริญที่โพธารามยังน้อยมาก เส้นทางจากโรงพักมุ่งหน้าไปยังโรงงานทอผ้าเส้นหนองกลางแตง แถวนั้นยังเป็นดินลูกรังแดง มีอยู่คืนหนึ่ง ชาวบ้านบางรายสังเกตเห็นดวงไฟสีเหลืองนวลลอยวูบวาบอยู่และหายไปอย่างรวดเร็ว โดยผู้สูงอายุหลายคน ยืนยันว่ามันคือผีกระสือ มันจะมาหาของเน่ากิน โดยเฉพาะซากลูกหมูตาย ซึ่งบริเวณนั้นเลี้ยงหมูเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านบางคนบอกว่าเจอประจำ ต่อมาชาวบ้านจัดทีมไล่ล่าผีกระสือ ซึ่งมันแอบมากินไก่ชาวบ้านแต่ก็จับไม่ได้ และในสมัยก่อนเวลามีหนังกลางแปลง โดยเฉพาะที่วัดดีบอนและบ้านของประจำ กว่าหนังจะจบก็ตีหนึ่งหรือตีสอง หลายคนต้องเดินผ่านถนนหนองกลางแตง เพื่อจะกลับบ้านและต้องผ่านสะพานข้ามคลองแห่งหนึ่ง ที่อยู่บริเวณกลางทุ่งนา และก็จะเห็นแสงไฟวูบวาบ จนทำให้หลายคนไม่คิดจะไปดูหนังกลางแปลงอีกเลย หก เรือนจำเก่า หน้าโรงเรียนเบญจมราชาธุชิต เป็นปกติที่จะมีนักโทษเสียชีวิตในเรือนจำ ไม่ว่าจะเป็นโรคตายหรือจากการทรมานต่างๆ นานา วิญญาณบางดวงเกิดความอาฆาตและเคียดแค้น โดยผู้คนที่อาศัยอยู่รอบบริเวณเรือนจำ จะเห็นนักโทษเดินด้วยโซ่ตรวน เสียงร้องไห้ครวญคราง หรือเสียงของการถูกทรมาน ดังแว่วมาในกลางคืน เจ็ด วัดเทพอาวาสโพธาราม วัดนี้ตั้งอยู่บนเขา ซึ่งในอดีตเคยเป็นลานประลองฝีมือเพื่อฝึกรบ แต่หากมีการตายเกิดขึ้น ก็จะฝังร่างผู้นั้นไว้บริเวณดังกล่าว ทำให้วันดีคืนดี ชาวบ้านแถบนั้นจะได้ยินเสียงของการฟันดาบอยู่เป็นระยะระยะ รวมทั้งบางครั้ง โจรได้ขึ้นมาขโมยของวัด แต่ต้องเผ่นหนีออกไป เพราะดันไปเจอผู้ชายในชุดนักรบโบราณยืนอยู่ แปด บ้านเสาตกน้ำมันจังหวัดราชบุรี ถือได้ว่าเป็นบ้านผีสิงที่ติดอันดับความน่ากลัวมากที่สุดหลังหนึ่ง บ้านทรงไทยที่มีเสาตกน้ำมันไหลจากข้างบนลงมาถึงข้างล่าง ด้วยความที่เป็นบ้านร้างก็มีป่าหญ้าขึ้นเต็มไปหมด ทำให้ดูน่ากลัวเข้าไปอีก ชาวบ้านที่เข้าไปเก็บตำลึงบริเวณแถบนั้น เล่าว่าเจอผู้หญิงใส่ชุดไทยมายืนชี้หน้าอยู่ หรือบางคนก็เห็นผู้หญิงนั่งอยู่บนหลังคาบ้านก็มี เก้า ถ้ำจอมพล ภายในถ้ำจะมีรูปฤาษีเรียกว่าฤาษีพ่อแก่ โดยทุกคนที่เข้าไปจะสังเกตเห็นข้อความห้ามถ่ายรูป เพราะมีชาวบ้านเล่าว่าฤาษีท่านไม่ชอบให้ใครถ่ายรูป มีหลายคนลองของถ่ายรูปกลับออกไป และพอกลับถึงบ้านเวลานอน พวกเขาก็ฝันเห็นฤาษียืนเหยียบที่หน้าอก พร้อมชี้หน้าว่า มึงนี่ดื้อรั้นนัก มึงต้องเอารูปไปคลีนที่ถ้ำ หากไม่เชื่อจะได้เห็นดี เขาตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเจ็บและแน่นอกอย่างมาก จึงได้นำรูปทั้งหมดมาคืนและวางไว้ในถ้ำ สิบ วัดเทพอาวาส มีตำนานบทหนึ่งที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวจากรุ่นสู่รุ่นที่ว่า สมัยก่อน วัดเทพอาวาสนั้น ความจริงเพี้ยนมาจากคำว่าเทพอารวาส แล้วสิ่งใดคือเทพ มีเรื่องเล่าว่า ความจริงแล้วโบสถ์เก่าของวัดถูกสร้างเพื่อปิดปากถ้ำซึ่งในถ้ำมีจระเข้ยักษ์อาศัยอยู่ และสาเหตุที่ต้องสร้างโบสถ์ปิดปากถ้ำไว้ก็เพื่อ ไม่ให้จระเข้ยักษ์ตัวนั้นออกมาอาละวาดและกินคนเป็นอาหารนั่นเอง ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่คนในพื้นที่จังหวัดราชบุรีได้เล่าสืบต่อกันมา โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน และเชื่อว่าตำนานเรื่องผีในจังหวัดราชบุรี คงไม่ได้มีอยู่เพียงเท่านี้อย่างแน่นอน